ชีวิตลงตัวหมดเลย
ค่ะ
นั่นก็มีผัวขับรถสปอร์ตอันนี้ก็มีผัวขับรถสปอร์ต
สามีรวยสามีซื้อให้เนี่ยก็ได้ผัวรวยนี่คือแล้วไงเราก็โชคดีเราได้ผัวรวยผัวรวยเพราะอะไรก็ผัวฉันทำงานอะแต่งงานแล้วก็ไม่นอนชิลขอตังค์หน่อยไปช้อปปิ้งทุกวันนี้ที่ซื้อก็เงินเราเราก็ทำงานเราชอบทำงานเราก็ยังทำงานอยู่
เออสามีรวย เออ ก็เงินเรา
สามีคุณทั้งสองคนน่ะ
ค่ะ
เสือทั้งนั้น
แล้วแล้วลองเสือสิ ลองเสือสิ
ไม่แต่เป็นลูกสาวทั้งคู่ที่คุณพ่อห่วงมากนะ
อันนี้ดุมากนะ
เออ
มากค่ะ
เสือทั้งสองตัวนี่มันมาบุกถ้ำได้ยังไงอ่ะ
เออ
ผ่านพ่อได้ยังไงทั้งสองคนเลยอ่ะ
เออ
แรกเขาก็แบนเลยอู๋ดีเจแบบปากตืดอย่างเงี้ยไม่เอา
เรายังไม่อยากให้น้องเราคบเลยตอนพี่จ้ามาจีบอ่ะ
เออนี่ก็ไม่ชอบ
จริงเหรอ
อืมก็ดีเจเพชรจ้า
นี่เขาสแกนนี่เขาก็คอยสแกนผู้ชายให้เราตลอดคนไหน
เออ
แล้วเราสแกนให้พี่สาว
work ไหนผ่านคนไหนไม่ผ่าน
แล้วนี่สแกนให้ไหม
บ้างป่ะ
อันนี้ชอบได้มาแล้วค่อยมาบอก
ไม่เคยมี
มึงไม่ไม่ใช่ผัวรวยสักคน
ไม่มี
จริงๆอันนี้ขอ confirm กับมันด้วย
ไม่มี
ไม่มี
มีพาผัวไป up หน้า up จมูก
ด้วยแบบงงกำลังจะพูดเลย
โบแล้วก็ทิ้ง
โอ๊
นี่
ย
เขาต้องมาขอบคุณพี่หนูนะ
ทำไมยะ
ที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ เธอเปย์เธอจ่ายให้เขาหรือเปล่า
ได้ข่าวนะป่าย
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
จ่ายให้เขาฉันรู้มาแต่จ่ายให้เขา
ไอ้อุ้มมันชอบเปย์ผู้ชายเนาะ
ไม่ชอบเปย์
เข้าหาผู้ชาย
แต่ว่าเมื่อก่อนยังโง่อยู่น้องเราต้องขอพ่อกับแม่เป็นแฟนก่อนถึงจะกินกันได้โอ้โหอะไรวะมีผู้ชายแบบนี้บนโลกด้วยเหรอ
เลี้ยง
ไม่น่าเชื่อเนอะ
ทุกวันนี้เจอนี่ก็แบบทุกวันนี้แบบเจอน้องนิวต้องเอ้ยพี่ต้องขอบคุณน้องนิวอีกครั้งนะครับที่ทำให้แบบเออพี่มีวันนี้พี่ได้เออ
จริงเหรอ ผู้ชายมีรอยสักกันนะ
พูดแบบนี้ตลอดเขาเรียบร้อยมาก
เขาเรียบร้อยมากจริงๆค่ะมาจากห้องน้ำใส่เป็นชุดแบบเป็นโรบคลุมมานะข้างในนี้แบบว่าโปเยแล้วนะ
เอออ่ะ เออ
กะว่าคืนนี้จะต้องละ
เออ
อย่าพึ่งค่ะน้อง
ทำไมอยากพึ่งค่ะน้อง
อย่าพึ่งค่ะน้อง
ทำไม
พี่ต้องขอพ่อกับแม่ก่อน
เออน่ารักดีนะ
น่า
น่ารักดีน่ารักดี
รัก ด้วยด้วยภาพลักษณ์ด้วยลุค
หรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเขาเป็นอย่างนี้เนาะ
เออมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ตกใจเลยค่ะก็ตกใจเหมือนกันก็เลยแบบคนนี้แหละต้องเป็นพ่อของลูก
เขาสุภาพมากเขาเขาแตกต่างค่ะเขาก็เลยได้เป็นสามีลักขณา
แฟนของทั้งคู่เนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะได้แฟนเรียบร้อยไปแต่เฮียเนี่ยได้แบบเอาเสือ
ถอดเขี้ยวเล็บแล้ว
ให้เป็นแมวได้ จริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นสาวกของมาดามฟิน
ค่ะ
ค่ะ
คือยังไงน้องอ่ะเริ่มจากอุ้มก่อนอุ้มไม่ค่อยได้ออกทีวี
เห็นของน้องน้องใช้มาดามฟินแล้วเราก็เฮ้ยเธอทำไมเธอตัวหอมอ่ะใช้น้ำหอมอะไร
อืม อ่า
นางก็เลยมาแนะนำว่าเฮ้ยฉันใช้มาดามฟินนะเธออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วน่าเป็นพวกหื่นๆด้วยไงชีวิตหลังแต่งงานอ่ะอย่างที่รู้มันก็จะแบบความห่างมันก็ย่อมมี
เพราะมี
อ่า
ใช
ลูก
เอาแต่จ่ริงๆนะไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้ไม่ได้ featuring
ทำกันบ้าน
เออไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำการบ้านตั้งแต่ท้องจนคลอด
จนเลี้ยงลูก
จนเลี้ยงลูกไม่ได้มีอะไรกันเลย
ทริคที่เรามีทริคที่เราได้จากการใช้มาดามฟินอ่ะคือทุกครั้งที่ใช้เนี่ยพี่เพชรเขาจะชอบแบบเหมือนเข้ามา
อ่า
ก็เคลียร์
เพราะเขารู้สึกเรามีเออมีความดึงดูดมาก
อ่าอ่าอ่า
มากกว่าปกติเราก็บอกพี่อุ้มว่าเอ้ยมัน work จริงๆเธอเอาไปลอง
ใช่เพราะจริงๆสามีไม่ใช่คนหื่นแต่อีนี่หื่น
เออ
แต่พอมีลูกแบบความหื่นมันหายไปหมดเลย
หรอ
ไม่ได้มีอะไรกับสามีเลยใช่ไหมคะเราก็กลัวสิเนาะเราก็กลัวว่าเขาจะไปมีอีหนูหรือว่าจะไปอย่างเงี้ยทำงานถึงจะสะกิดให้เขาแบบว่ามีความรู้สึกกับเราวันนั้นก็เลยฉีดสีดำเลยค่ะ
อ่า อืม อ่า
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อ่าพอฉีดสีดำเสร็จ ม
<laughs> ก็คือตัวนี้เลย
ค่ะ
นี่
แย่งแย่งลูกดูดนมว้าย
ก็คือตัวนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตรักมันดีขึ้น
ใช่ค่ะดีขึ้นมาก
ฮะ
คือนิวไม่ใช่คนที่จะไปสะกิดพี่เพชรอะ
เออ
เออไม่ใช่ไม่ใช่แนวเราเอ้ยที่รักมาอย่างนี้กันเถอะ
ฮะ
เราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ค่ะแล้วมันก็ได้ผล
อืม
อืมแล้ว
เหรอ
คนไม่เหมือนกัน
ยิ่งใช้กับโลชั่นอะโอ้โห
อืม
ที่สุดแล้วคือมันจะติดทนแล้วก็หอมมากหอมนานด้วยค่ะ
อืม ดึงดูดผัวตั้งแต่ปากซอยเข้าไปบ้านเลยฮะ
ใช่ ขนาดออกกำลังกายบางคนออกกำลังกายหนักใช่ไหมคะ workout ก็จะเหงื่อเยอะเราก็ฉีดก่อน
จริง
workout เนี่ยออก workout ไปเสร็จแล้วอะค่ะมันก็ยังมีกลิ่นที่หอมติดทนอยู่เลยอะค่ะ
ยิ่งหอมเลยนะเหมือนมันผสมกับกลิ่นเราอะ
ใช่ยิ่งหอมขึ้น
ยิ่งแบบว่าเจอเหงื่อมันจะยิ่งผสมกันออกมาเลย
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นกลิ่นเราเลยไงเอกลักษณ์
โอ้
happy มากติดเลยค่ะสามีก็ชอบมาก
ตอนนี้ ฮะ
นี่ก็ใช้ใช้ใช้คอสั่งจนเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เออ
ใช่ทุกวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะเพราะว่าใช้มาตลอดจริงๆ
จริงๆ
วันนี้นะคะคือจัดหนักจัดเต็มนะคะซื้อน้ำหอมมาดามฟินสองขวดค่ะปกตินะคะเกือบ สามพัน บาทนะคะแต่วันนี้เนี่ยลดเหลือเพียงแค่
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็จะให้เลยนะคะอีกหนึ่งขวดนะคะแล้วก็แถมฟรีเป็นโลชั่นดอกไม้คละสีไปเลยสามหลอดนะคะทั้งหมด
นี่
โอ้โห
เนี่ยจะได้ทั้งหมดหกชิ้นในราคาที่ปกติแล้วเกือบ
โอ้ โห
เจ็ดพัน แต่วันนี้ได้เพียงแค่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
มีให้เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่
add ไลน์มาเลย ค่ะ add ไลน์มาเลยค่ะ
add LINE ค่ะ
คุณได้น้ำหอมครบอันนี้คือ
สามสีเลย
มาดามฟินกลิ่น original อย่างที่คุณต้องการเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟิน in Love ฟิน in Black More ฟินคุณได้สามขวดนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณได้โลชั่นอีกสามหลอด
ใช่
จากปกติเนี่ย
คนละกลิ่นกันด้วยนะอืม
ปกติเนี่ยเจ็ดพันบาท
ครับ
ไม่มีหลัวไม่มีหลัวก็ใช้ได้
ขวดใหญ่ด้วยนะขวดใหญ่
ใช่ไหม
ถ้าอยากจะมีหลัวก็ต้องใช้เลยเพราะว่าถ้าฉีดปุ๊บเดินผ่านนี่ผู้ตาม
นี่
เดินตามเลยเนาะ
จริง